ให้เป็นผู้ที่จะต้องทุกข์ทรมานเพราะเขาอยู่ในโลกวิญญาณเขาเห็นความเป็นจริงว่าเมื่อผิดพลาดแล้วทำอะไรสนุกสนานเพลิดเพลินหลงไหลมัวเมาผลที่ได้รับนั้นมันรุนแรงมันทรมานมันทุกข์แสนสาหัสก็จึงเป็นที่มาว่าบรรดาเทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวงยังมาเกี่ยวข้องกับมนุษย์การที่มาเกี่ยวข้องมนุษย์นั้นอันที่หนึ่งก็เป็นความรักเป็นความเมตตาอันที่สองเขาก็คือความปรารถนาดีอยากจะสร้าง กุศลด้วยการช่วยเหลือเขาเป็นผู้เพิ่มพูนให้กับบรรดาพรหมวิหารให้เกิดขึ้นในจิตใจให้มีความเมตตามีความกรุณามุทิตาอุเบกขาเขาเป็นผู้ศึกษาเล่าเรียนกับชีวิตของมนุษย์เพื่อได้พัฒนาว่าวันหนึ่งเขาได้มาเกิดเป็นมนุษย์เขาจะต้องทำตัวอย่างไรเขาจะต้องอธิษฐานอย่างไรเขาจะต้องบำเพ็ญเพียรอย่างไรดังนั้นเทพเทวดาทั้งหลายที่มาเกี่ยวข้องกับมนุษย์นั้นก็จึงเป็นเทวดาที่จะปรารถนาที่จะพัฒนาบุญบารมีและเป็นผู้สะสม <coughs> ประโยชน์ให้กับตนเองและเป็นการศึกษาเล่าเรียนเพื่อที่จะได้พัฒนาไปสู่การมีปัญญาสูงสุดเราทั้งหลายก็จะได้รู้ได้เห็นว่ามีบรรดาดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงที่มาเกี่ยวข้องโดยรวมแล้วที่มาเกี่ยวข้องกับเราก็อาจจะอยู่ในสถานะที่ทุกข์ยากลำบากทรมานแสนสาหัสไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้หากใครก็ตามเป็นญาติใครใครก็ตามเป็นสหายใครเกี่ยวข้องกับใครเขาจะมาขอความช่วยเหลือแต่ไม่สามารถจะสื่อสารออกมาให้เห็นไม่สามารถที่จะพูดจากันได้ก็จึงเป็นเรื่องที่เราจะต้องเป็นผู้พิจารณาจะต้องใช้สติและปัญญาถามว่าบรรดาดวงวิญญาณไม่มีงานทำหรือทำไมถึงต้องมายุ่งเกี่ยวกับเราก็เหมือนเราถ้าเราไม่มีข้าวจะกินไม่มียาที่จะรักษาโรคเราก็ต้องหันหน้าไปหาญาติของเราไปหาลูกหาเต้าหาพี่หาน้องหาพ่อหาแม่หาบรรดาผู้ที่เกี่ยวข้องกับเราเราจะไปหาคนอื่นได้อย่างไรนี่ก็คือที่มาของบรรดาดวงวิญญาณทั้งหลายที่มาเกาะเกี่ยวเราก็จึงต้องทำความเข้าใจว่าเขาทุกข์ทรมานเขายากลำบากและเขาเป็นผู้ตกทุกข์ได้ยากไม่รู้จะไปพึ่งใครก็ต้องมาเกี่ยวข้องกับบรรดามนุษย์เพื่อจะได้รับส่วนแห่งบุญแห่งกุศลดังนั้นเราก็จึงต้องทำความเข้าใจบัดนี้โลกมนุษย์นี้ก็จึงเป็นโลกมนุษย์ที่กำลังถูกบรรดาปีศาจมารคนเลวคนชั่วพากันปฏิเสธพากันหัวเราะเยาะเย้ยปิดโอกาสไม่ให้เราสนใจใส่ใจปิดโอกาสไม่ให้บรรดาดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงนั้น <coughs> ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลเราก็จึงต้องเป็นผู้มีสติเป็นผู้มีปัญญาเราจะเอาอะไรเป็นมาตรฐานเป็นอะไรเป็นหลักยึดก็ดูที่พระพุทธเจ้า ดูที่พระพุทธเจ้าที่พระองค์ได้ตรัสได้สอนพระพุทธองค์ได้บอกว่าตัวเองนั้นก็เคยเป็นเทพเป็นเทวดาตัวเองก็เคยอยู่ในบนสวรรค์และแม้กระทั่งเคยทำผิดทำพลาดก็เคยอยู่อบายภูมินั่นก็เป็นที่มาว่าพระพุทธองค์เองนั้นก็ให้ความสนใจใส่ใจและอยู่ในฐานะที่วนเวียนอยู่กับวัฏสงสารมากมายดังนั้นเราทั้งหลายก็จึงต้องเป็นผู้มีสติมีปัญญาเราจะต้องต่อสู้กับเรื่องราว ในจิตใจของเราเพราะบรรดาผู้คนที่มีร่างกายเป็นมนุษย์แต่อาจจะเป็นพวกมารพวกปีศาจพวกที่มีแต่ความ <coughs> ทุกข์ทรมานรวมทั้งถึงมีความมืดบอดมีอวิชชาพวกนี้จะเป็นผู้ปฏิเสธพวกนี้จะกลายเป็นผู้ที่หัวเราะเยาะเย้ยถากถางเป็นผู้กีดกันไม่ยอมให้เราทั้งหลายทั้งปวงนั้นได้ทำคุณงามความดีหลายคนนั้นก็ถูกปีศาจผูกมารทั้งหลายทั้งปวงเข้าสิงเพื่อให้ทำผิดทำพลาดเหมือนกับในสมัยพุทธกาลพวกมารทั้งหลายก็พยายามที่จะให้เสนาและบรรดาบริวารทั้งหลายเข้าสิงสู่ในบรรดาประชาชนชาวบ้านเพื่อไม่ให้ใส่บาตรกับภิกษุสงฆ์ผู้บำเพ็ญเพียรทั้งหมู่บ้านนั่นก็แปลว่าพญามารนั้นมีความปรารถนาที่จะขัดขวางทุกคนที่ทำคุณงามความดีนั่นก็เป็นงานของเขาที่จะต้องขัดขวางคนดีคนดีคนบำเพ็ญเพียรภิกษุสงฆ์ก็จึงเดือดร้อนภิกษุสงฆ์ก็จึงได้เป็นผู้ตั้งสติและจะต้องหาวิธีการที่จะทำอย่างไรให้บรรดามนุษย์และประชาชนทั้งหลายได้เข้าใจในเหตุการณ์ว่าทั้งหมดทั้งสิ้นนั้น <coughs> ด้วยการดลจิตดลใจผู้หนึ่งผู้ใดที่มีอิทธิพลเพื่อจะได้เป่าประกาศเพื่อจะได้บอกไปยังผู้คนทั้งหลายทั้งปวงให้เป็นผู้ปฏิเสธไม่ยอมให้อาหารไม่ยอมใส่บาตรกับภิกษุสงฆ์ก็จึงเกิดความอัตคัดฝืดเคืองนั่นก็แปลว่าผลงานของพญามารคือขัดขวางทุกคนขัดขวาง <coughs> ความดีความสำเร็จของทุกคนในทุกโอกาสแม้แต่พระพุทธองค์เองพญามารก็ยังเล่นงานพญามารก็ยังขัดขวางพญามารก็ยังมาเป็นผู้แสดงตัวแสดงตนที่จะปฏิเสธรวมกระทั่งถึงหว่านล้อมทุกสิ่งทุกอย่างให้พระพุทธองค์นั้นอย่าได้เข้าถึงพระนิพพานอย่าได้บรรลุธรรมอย่าได้มาแสดงธรรมอย่าได้มาช่วยเหลือสัตว์โลกทั้งหลายทั้งปวงบัดนี้เราทั้งหลายทั้งปวงก็จึงต้องเป็นผู้ตั้งสติให้ดีว่าบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่เขา <coughs> แสดงความรู้สึกแสดงความคิดเห็นมานั้นก็แปลว่าเขาเป็นพวกปีศาจเป็นพวกมารเป็นพวกอวิชชาเป็นพวกมีกองกิเลสเป็นผู้มีความมืดบอดเราก็จึงต้องยกใจให้สูงส่งว่าเราทำคุณงามความดีเราทำแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์เราทำในสิ่งที่บรรดาเทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวงพากันที่จะทำมันจึงเป็นวัฒนธรรมที่เรียกว่ามีความเมตตาต่อกันมีความปรารถนาดีต่อกันทวยเทพนั้นหลางคนบางองค์นั้นก็เป็นผู้ที่มีเจตนาดีบางคนบางองค์นั้นได้เป็นถึงขนาดเรียกว่าพระอริยบุคคลแต่ยังไม่สามารถเข้าสู่พระนิพพานได้ก็ต้องมาสร้างบุญบารมีบางองค์นั้นก็ถือเป็นพระโพธิสัตว์ที่จะต้องมาช่วยเหลือบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายดังนั้นเขาทั้งหลายก็จึงมาเกี่ยวข้องกับบรรดามนุษย์แม้แต่พระพุทธองค์เองในสมัยที่เป็นพระโพธิสัตว์ก็ไม่ได้อยู่ไหนก็มาวนเวียนอยู่กับบรรดามนุษย์เป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกาเพราะเป็นเทวดาที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์มากที่สุดการจะสร้างบุญสร้างบารมีการจะทำคุณงามความดีเราจะไปทำกับใคร จะไปทำกับเทวดาด้วยกันเขาก็ไม่ปรารถนาเพราะเขาก็มีอย่างที่เรามีเขาก็รู้แล้วก็เป็นอย่างที่เราเป็นดังนั้นมึงไม่มีความเดือดร้อนไม่มีความสนใจและไม่มีความปรารถนาจะได้รับของใครดังนั้นบนเทวดาจึงไม่สามารถที่จะสร้างบุญสร้างกุศลได้นอกจากพระพุทธเจ้าจะให้แต่ปัญญาอันสูงสุดหากบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวง ที่จะไปทำคุณงามความดีเทพเทวดานั้นจะสร้างบุญกุศลก็มาสร้างกับมนุษย์มนุษย์ก็มีโอกาสที่จะทุกข์ทรมานด้วยการเจ็บด้วยการป่วยด้วยการขัดสนด้วยเศรษฐกิจรวมทั้งเรื่องสติปัญญาและโรคร้ายทั้งหลายทั้งปวงและปัญหาอุปสรรคก็จึงเป็นการช่วยเหลือปัดเป่าชี้นำให้เกิดความรู้ให้เกิดความเข้าใจแนวทางในการประพฤติปฏิบัติจะไปช่วยบรรดาวิญญาณทั้งหลายที่มืดบอดเช่นเป็นพวกเปรตอสุรกายพวกนั้นก็มีแต่หิวกระหายไม่สามารถเล่าคือทับธรรมได้ก็จึงเป็นเรื่องที่เทพเทวดาทั้งหลายพระโพธิสัตว์จึงปรารถนาที่จะมาสร้างบุญกุศลสร้างบารมีกับบรรดามนุษย์นี่ก็เป็นที่มาว่าเทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวงจึงได้มาเกี่ยวข้องกับมนุษย์แต่เรื่องจากมนุษย์เป็นบุคคลที่มีกิเลสมนุษย์นั้นเป็นผู้ที่พยายามที่จะ <coughs> ผูกขาดในทุกสิ่งทุกอย่างเช่นศาสนาต่างๆนั้นเมื่อมีเทพเทวดามาก็จะบอกว่าเทพเทวดาของตนนั้นเป็นผู้ยิ่งใหญ่เทพเทวดาของตนนั้นเป็นผู้สร้างเทพเทวดาของตนนั้นเป็นผู้ที่มีความสามารถเทวดาของตนเป็นเรื่องที่ถูกต้องที่สุดของคนอื่นนั่นเป็นเรื่องผิดพลาดนั่นเป็นเรื่องของกิเลสมนุษย์ที่เรียกว่าบรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงเมื่อมีศรัทธาแล้วก็ไม่อยากให้ศรัทธาบริวารทั้งหลายทั้งปวงเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจไปหาแนวทางอื่นๆอยากจะได้ลาภสักการะก็จึงพยายามสร้างเรื่องกุเรื่องขึ้นมาว่าเทพเทวดาของตนนั้นเป็นผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้สร้างเป็นผู้มีความหมายเป็นผู้มีฤทธิ์มีเดชจึงทำให้เกิดการแตกแยกเทวดาทั้งหมดบนจักรวาลไม่ได้มีการแตกแยกไม่มีการแบ่งชนชั้นวรรณะไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยากจะเป็นใครเขาก็รู้ตัวว่าเขาเป็นเทวดาเขาก็ต้องสร้างบุญสร้างบารมีแต่มนุษย์ที่อยู่บนโลกใบนี้เท่านั้นที่เป็นคนปรุงแต่งที่เป็นคนขีดขวางที่เป็นคนแบ่งชั้นแบ่งชน แบ่งฐานะจนกระทั่งเกิดการแตกแยกกันจึงทำให้เรื่องราวต่างๆวุ่นวายและเสียหายรวมกระทั่งถึงปีศาจมารทั้งหลายทั้งปวงเข้าดลจิตดลใจบางคนนั้นมีเทพเทวดาที่มาเกี่ยวข้องพยายามสื่อสารแต่ด้วยอำนาจแห่งกิเลสของตัวเองมีความอยากได้มีความปรารถนาที่อยากจะเป็นผู้มีชื่อมีเสียงมีลาภมีสักการะมีบริวารจึงได้คิดในแนวทางของกิเลสบรรดามารทั้งหลายปีศาจทั้งหลายก็จึงเข้าสวมสิงในจิตใจของผู้ที่ได้รับการสื่อสารจากบรรดาเทพเทวดาทั้งหลายก็จึงเป็นที่มาว่าทำไมผู้ที่เคยเกี่ยวข้องกับเทวดาทำไมถึงเปลี่ยนอุปนิสัยไปทำไมถึงมีจิตใจที่เห็นแก่ตัวมีแต่ความโลภมีแต่ความอยากได้มีแต่ความมัวเมามีแต่การบ้าอำนาจนั่นก็แปลว่ากิเลสของตัวเองนั้นเปิดโอกาสให้มารปีศาจทั้งหลายทั้งปวงนั้นได้เข้าสิงสู่เทพเทวดาทั้งหลายไม่สามารถที่จะไปบังคับจิตใจบรรดามนุษย์ทั้งหลายให้ตั้งมั่นอยู่ในความ ในความดีในความถูกต้องได้เพราะมนุษย์นั้นมีสิทธิ์ตัดสินใจที่จะเลือกทำผิดหรือทำดูเลือกทำดีหรือทำชั่วหากใครก็ตามหลงไหลเพลิดเพลินมัวเมาสนุกสนานไปกับโลกธรรมทั้ง8นั่นก็จะเป็นเหยื่อของมารจะเป็นบริวารของมารและมารก็มีความสามารถที่จะ เลียนแบบหรือทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ใกล้เคียงมีเพียงเดียวเท่านั้นที่ไม่ทำและทำไม่ได้ก็คือเจตนาดีมารไม่มีเจตนาที่ดีสำหรับมนุษย์และเพื่อนทั้งหลายทั้งปวงมารจะเป็นผู้ขัดขวางทุกคนถึงจะเป็นการเสนอความคิดเสนอผลงานอะไรในทางที่ดีใน